สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ส้มมะพยากรณ์นะคะ วันนี้ส้มมะพยากรณ์ขอเปิดไพ่ Miss Earth Thailand ในการประกวด Miss Earth ที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ว่า ผลงานจากตัวแทนประเทศไทยจะไปได้ถึงรอบไหนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวมารุ้นไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะ ก่อนอื่นขอหลับตาสับไพ่ก่อนนะ แล้วจะหยิบไพ่3ใบนะคะ3ใบ 1 2 3 หยิบตาหลับไพ่อะสบายใจสุดจะได้ไม่ต้องว่านู่นว่านี่นะคะ สัญลักษณ์ของไพ่นี่คือทางที่ใช่จริงๆหรือเปล่า สัญลักษณ์ของไพ่นี่คือทางที่ใช่จริงๆหรือเปล่า เพราะว่า ถ้ามันไม่ใช่ทางที่ใช่อ่ะ บางทีมันก็เหมือนจะเสียเวลาเปล่า จริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้ดีนะ 6ไม้เท้า อัศวินขี่ม้า การเป็นแม่ทัพ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน การพิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับ การก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคและวิบาก ชุดคลุมสีแดงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีแดงต้องมาหรือเปล่า สีแดงสีเหลืองมาแรงนะจ๊ะ ให้ดูร้อนแรงให้ดูสดใส แต่พอมันมาเจอไพ่ใบที่2เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของไพ่8ถ้วย การเดินหันหลังให้กับถ้วย8ใบ ถ้วย8ใบหมายถึงข้อเสนอ หมายถึงโอกาส หมายถึงสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้ จริงๆ8เต็ม10เนี่ยความหมายไม่ได้แย่ แต่มันเป็นความรู้สึกของการเดินหันหลัง เพราะว่าไม่ชอบ ไม่ตอบโจทย์ เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนในตัวเองว่าไม่เอา ไม่อยากได้ หรือมีสิ่งอื่นที่ตัวเองรู้สึกว่าใช่กว่า เพราะฉะนั้นถ้าการเป็นนางงามหรือการเป็น Miss Earth จริงๆแล้วยังไม่ตอบโจทย์สำหรับชีวิต ชัดเจนกับตัวเองแล้วไปทำอย่างอื่นที่ตัวเองรักและอยากทำก็อาจจะมีความสุขมากที่สุด ใบสุดท้ายอันนี้น่ากลัวมาก สัญลักษณ์ของไพ่10ดาบ 10ดาบหมายถึงการถูกทรยศหักหลัง การถูกกลั่นแกล้ง การถูกแทงข้างหลัง แล้วไพ่ใบนี้ล้มทั้งยืนเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยนะ มันมีการคิดไม่ซื่อกันหรอ หรือยังไง หรือโดนแทงข้างหลังหรอ หรือเกิดความผิดพลาด หรืออย่างไร ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ หรือสิ่งที่หวังตั้งใจไม่ได้ตามเป้า มันเป็นความหมายของความผิดพลาด ผิดหวัง ช็อก ล้มทั้งยืน โดนแทงข้างหลัง มันตีความได้หลายกรณี แต่เป็นความหมายที่ไม่ดี หรืออีกความหมายหนึ่งหมายถึงความผิดพลาด ก็ได้เช่นกัน ไม่รู้ว่าอ่านตามความหมายแบบนี้นะ อ่ะ ขอให้น้องไม่เป็นอะไร กลัวเจ็บ ไพ่10ดาบมันเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะ อีกความหมายหนึ่งหมายถึงการเจ็บเนื้อเจ็บตัว ก็ขอให้บุญรักษานะลูกนะลูก อ่ะ ต่อไป 20 คนสุดท้าย Miss Earth 20 คนสุดท้าย Miss Earth 1ใบแล้วนะ ทำไมลังเลจังวะ ทำไมลังเลจังวะ 2เหรียญ ลังเล กังวล สับสน กำลังคิดอะไรอยู่ เกิดความสับสน เอาเข้าไม่เข้า เอาเข้าไม่เข้า <sighs> มันเป็นไพ่ครึ่งๆกลางๆอ่ะ ไพ่2เหรียญเนี่ย ครึ่งๆกลางๆ แสดงว่ามี2 choice หรือมีตัวเลือก มันดูปริ่มๆว่าจะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้า เกิดข้อเปรียบเทียบ ขออีก1ใบ เข้าไม่เข้า 20 คนสุดท้ายเนี่ย ขออีกใบหนึ่งนะ มันปริ่มปริ่มอ่ะแก อ่ะ เดี๋ยวดูแล้ว ดูด้วยกัน ไม่ได้เข้า <laughs> ทำไมไพ่แรงอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันมีคู่เปรียบเทียบโหร จริงๆไพ่ใบเนี้ย ถ้ามั่นคงมั่นใจอ่ะ หนักแน่นมั่นใจไม่กลัว จริงๆไพ่ใบเนี้ย ข้อเสียคือความลังเลโลเล ไม่สุด พอมันไม่สุด มันเลยทำให้เกิดความกังวล เกิดความพะวง อย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ความหมายรู้สึกไม่ดี แล้วพอเปิดออกมาอีกใบ มันเป็นไพ่5ไม้เท้าอ่ะ 5ไม้เท้าหมายถึงความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง เธอดูดิ ดูไพ่นะ การฟาดฟันน่ะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ฟาดฟันการแข่งขัน การไม่มีใครยอมใคร แต่อีกความหมายหนึ่งมันหมายถึง mindset ทัศนคติ ค่อนข้างขัดแย้ง แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสตกรอบแรกสูงมาก แต่เรายังไม่ตัดกำลังใจ สมมุติว่าเข้ารอบแรกอะสมมุตินะ แต่ความหมายไพ่น่ะ มีโอกาสตกรอบ แต่ถ้าสมมุติฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้เรามั่นใจมากนะ แล้วมั่นใจไม่ลังเล 8 คนสุดท้ายจะพอไหวไหม 8 คนสุดท้ายนะทุกคน ก็พอจะมีโอกาสอยู่ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ มันต้องดูร้องขออ่ะ เราก็แสดงความต้องการอ่ะ มันถึงจะได้นะ ไพ่แบบเนี้ย เงินผลประโยชน์ ตราช่าง 2 คน ชั่งใจระหว่างคน 2 คน ชุดนี้กับชุดนี้ ยังไง ตาช่าง เงิน คน นั่งแบมือขอ มันตีความได้หลายกรณี อีกความหมายหนึ่งหมายถึงการดู performance ก็ได้ แต่รู้สึกว่าไทยแลนด์น่ะ จะเอาเป็น choice สุดท้าย แล้วเอาเป็นข้อเปรียบเทียบกับใครสักคนหนึ่ง ใครทำได้ดีกว่าจับเข้า แสดงว่าคะแนนเราอ่ะไม่ขาด แล้วมีลุ้นไหม ดินน้ำลมไฟเนี่ย ดินน้ำลมไฟมีลุ้นไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดินน้ำลมไฟต้องได้ คือสิ่งสำคัญน่ะ คือการลังเลหรือโลเลไม่แน่ใจ โอกาสที่จะตกรอบแรกมีสูง แต่ถ้าผ่านรอบแรกสมมุตินะ สมมุติว่าเราลืมไอ้ไพ่ชุดนั้นทิ้งไป ไม่ลังเลละสองเหรียญเนี่ยไม่ลังเลละ เลือกละตัดสินใจละ พร้อมฟาดพร้อมฟันละ เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้ เพราะ 6 เหรียญเป็นสัญลักษณ์ของการได้รับ ร้องขอแล้วได้รับ แล้วมีตราชั่ง แล้วถ้าตบทะลุบล็อกเข้าไปดินน้ำลมไฟจริงๆอ่ะ เราเคลียร์อะไรกันหลายๆอย่างลงตัวนะ ย้ำนะ ว่าถ้าตบทะลุบล็อกการตกรอบแรกไปได้เนี่ย แล้วเคลียร์อะไรทุกอย่างลงตัวไม่มีปัญหาไม่มีอะไรย้อนแย้งวุ่นวายนะ แล้วรับข้อเสนอได้ไม่หันหลังให้นะ ถ้าตกลงกันได้นะ โอกาสมงมิสเอิร์ธมา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าตกลงกันยังไง จะแทงข้างหลังกันไหม จะทรยศกันไหม จะเป็นไปตามที่คุยกันไว้หรือเปล่า เพราะถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุยกันไว้ ราชินีนั่งบัลลังก์มงมิสเอิร์ธได้ ลุ้นเอาก็แล้วกัน เพราะว่า มันจะมีอยู่2อย่างเท่านั้นสำหรับ Miss Earth Thailand ปีนี้ ถ้าไม่ตุบไปเลยนะ ก็มีโอกาสลุ้นมงใหญ่ ทำนายแบบนี้ก็แล้วกัน ไม่สะกดจิตไม่ขายฝัน เพราะฉะนั้นขอให้คุยกันเข้าใจ ขอให้มันตอบโจทย์ ขอให้มันใช่ เพราะถ้าหันหลังให้ปุ๊บ ทุกอย่าง bye bye สวัสดี ยังไงก็ส่งกำลังใจให้สายสะพายไทยแลนด์ เพราะน้องสวยมาก พี่ส้มไปกด หัวใจ พี่ส้มไปกดคอมเมนต์เชียร์ไทยแลนด์ให้ในหลายๆโพสต์ที่กอง Miss Earth แชร์นะ ยังไงพี่ขอให้หนูทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด 50-50 โอกาสมงยังมี ขอให้คุยกันดีๆ แล้วเข้าใจให้ตรงกันนะคะ เชียร์สายสะพายไทยแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ